สวัสดีครับ มาแล้วครับมื้อนี้ มาไถท่งที่สองครับ มาครับอาจารย์ออโต้คือเก่าครับ เบิ่งครับ สอนเพิ่นดึงแจครับ บอกเพิ่นดึงแจยังบ่คักปานใดพี่น้อง เอา ค่อย ค่อยไปเรื่อยๆครับ ก็เพิ่นคล่องครับ เพิ่นเป็นไว เสียอย่างเดียวเด็กน้อยพี่น้อง ข้อเสียของเด็กน้อยมันเป็นไวอยู่ครับ มันอยากใจฮ้อนครับ มันอยากใจฮ้อนเด็กน้อย แต่ว่ามันอยากเป็นไวครับ เข้าฮ่มนี่เด้อพี่น้อง ว่ามันฮ้อน <laughs> เบิ่งเลยครับ อยากใจฮ้อนพี่น้อง เบิ่งเลยครับ เบิ่งครับ เอา ให้เพิ่นจัดการเองครับ อาจารย์ออโต้เฮา เพิ่นยึดเองครับ ที่จริงแล้วหม่องนี้บ่ต้องไปเหยียบคลองก็ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันสิเป็นคูกลางนะครับ แต่ว่าให้เพิ่นเฮ็ดก่อน นี่ครับ ให้มันขึ้นจักส่ำนี้ นี่พอดีครับ ส่ำ ยังบ่เป็นคูทางกลางนะครับเนาะ เกียร์ออโต้ครับ ปั๊บ นี่ เบรกบ่ต้องครับ เอาคันแทบหน้าเบรกครับผม เบรกบ่ต้องใช้พี่น้อง ระดับอาจารย์ออโต้เฮา เอาคันแทหน้าเลยครับ เบรก ตำจึกโลด ง่ายดีครับ บ่เปลืองเบรก <laughs> เสี่ยออโต้เฮา มาตรฐานครับ คันบ่มานั่งเบิ่งเพิ่นนี่ โอ้ เพิ่นจวดขนาดเด้ครับ เสี่ยออโต้ เจ้าขนาด อยากใจฮ้อนครับ อากาศร้อนๆแนวนี้ ไอรถร้อนๆปลิวมาใส่นี่ โอ้ย บ่แล้ว ใจนี่มันอยากแล้วเลยเด้ครับ ใจเพิ่นอยากฮ้อนอยู่ครับ เสี่ยออโต้เฮา เสียอย่างเดียว คันเพิ่นใจเย็นแน่นี่คือจบเลยครับ การไถไร่ไถนานี่ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวเพิ่นอยากใจฮ้อนครับ เสี่ยออโต้ผม เอา ว่ากันไปครับ มันก็เทื่อแรกครับ ไปเรื่อยๆครับบ่ต้องใจเย็นครับเฮ็ดของเจ้าของบ่ได้ฟ้าวนำเงินดอกครับ ฟ้าวว่าสิแล้วตอนใดเท่านั้นล่ะ แล้วตอนใดก็ช่างมันพี่น้อง นาทางข้างเขาหว่านเบิดแล้วครับพู้นเขียวปื้อปื้อเลยครับ อันนี้เราก็สิมาไถ เบิ่งครับเพิ่นดึงแจให้เพิ่นจัดการเองโลด ให้นี่สิบ่บอกเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นดึงเอง มันคล่องครับการเข้าเกียร์การอันนี้ คล่อง เหลือแต่เบิ่งการวิธีไถครับ ไถนาครับบ่ต้องให้มันเข้าเลิกปานใดพี่น้องหว่านข้าว เลิกหลายก็บ่ดีครับ ตื้นหลายก็บ่ดีคือว่านั่นแหละ พอดีงามครับนี่ครับ พอดีครับ บ่ได้คือไถปลูกมันนะครับ ไถปลูกมันนี่ย้านแต่บ่เลิกครับ มิดผานผู้ใดก็ได้ ไถหว่านข้าวบ่ต้องเลิกปานใดครับ ข้าวมันเกิดอยู่เทิงหน้าดินครับมันบ่ได้เกิดอยู่ใต้ดินคือมันพี่น้อง เอา ว่ากันไปครับ วิชาไผวิชามันเนาะ ลางคนก็ว่าไถข้าวเลิกๆแหน่เจ้าของนาเพิ่นว่าเนาะครับ แม่นอยู่ครับข้าวเลิกก็ได้ ข้าวเจ้าสิเกิดช้านะครับ เวลาปั่นข้าวมันตีลงทางใต้พู้นนะครับ ข้าวมันเกิดช้า เอ้าแล้วแต่วิชาไผวิชามันพี่น้อง บอกกันบ่ได้ดอกแนวนี้ครับ เอาพอดีงามแหละครับ นี่ครับ พอดี บอกให้เพิ่นยกขึ้นแหน่จักหน่อยให้เข้า คันบ่เข้าเลยคันว่าไปรับจ้างนี่เพิ่นก็ติอีกเดะครับ คือไถบ่เข้า ให้มันเข้านะครับ ปั๊บเบิ่งครับพู้นจึ๊กนี่บ่ต้องเหยียบฮอดเบรกพี่น้อง เอากันแท่หน้าเบรก เดี๋ยวหลบเพิ่นก่อนครับ บ่ได้ย่างนำก้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมา ร้อนหลายพี่น้อง ปั๊บปั๊บโอ้คันเร่งนี่บ่ต้องถอนเลยครับ เหยียบไว้ตลอดครับ ปั๊บเบิ่งครับ ว่างปึ๊บ ไปครับ โอ้ไงพี่น้อง ไงหลาย เบิ่งครับย่างนำก้นให้เบิ่ง โอ้เขาลึดๆพี่น้อง นาแถวนี้มีแต่นาดินทรายเด้อพี่น้องเด้อ ผานี่เหลื่อมยุบๆเลยครับ อู้ จวดขนาดครับย่างนำบ่ทันครับ กล้องจากสั่นนี่เด้อครับคันย่างนี่ เออ ปวด เขาลิดๆ เบิ่งครับ ไงกุ๊บ ปั๊บ เบิ่งครับเพิ่นไถเพิ่นบ่ปากแล้วเพิ่นบ่ยิ้มครับ ปั๊บ มีผมเบิ่งใน YouTube นะครับช่องหนึ่งเนาะ ทางโคราชนะครับ โอ้เพิ่นไถจวดอีหลีครับ รถเพิ่นแรงขนาดนี้ ยอมใจไปเลยครับรถเพิ่น คือว่าอะไรครับ เฮามันสายเฮ็ดของเจ้าของเขามันสายรับจ้างนะครับ เจ้าก็ต้องจวดแน่ เฮาไปเรื่อยๆครับจวดคือกันครับ ก็จวดในแบบของเฮาครับ เอาให้เพิ่นไปเลยครับ ผมสิเข้าห่มบาดนี้ ร้อนพี่น้อง ว่านี่คือฝนอยากออกลิ่นๆครับทางอำเภอสำโรง อำเภอสำโรง ติดกับศรีสะเกษครับ นี่ครับมันคล่องนี่ครับ เสียแต่เพิ่นอยากใจร้อนคันบ่เบิ่งนำบ่ยืนเบิ่งนำเพิ่นนี่เพิ่นอยากใจร้อนนะครับ แฮ่งอากาศร้อนๆนี่โอ้ยหงุดหงิดเลยแหละครับ เด็กน้อยแนวนี้ หงุดหงิดเลย เริ่มปล่อยคาดอยากนิ่มแน่แล้วครับ คันเป็นใหม่ๆนั่นเพิ่นยัง ปล่อยกระจึกกระจักเลยครับ ครับ ผู้ลางคนนะครับตีโรตารี่ใส่รอบ 2,000 โอ้ จวดขนาดนี้พี่น้อง นี่ผมว่า 1,700 1,800 นี่ก็ถือว่าโอ้ได้เรื่องเลยเด้ครับ สำหรับผมนะครับ บางคน 2,000 อู้รถแรงครับ แรงอีหลีตัวนั้น ผม 1,600 1,700 1,800 นี่ครับประมาณ ไถนากับซ้ำนี้นะครับ ปั่นกับวังซ้ำนี้แหละครับปั่น เบิ่งครับปั๊บ ครับ ครับ ปึ๊บออกเกียร์ครับไปครับ เบิ่งเลยครับ เบิ่งครับเบิ่งเบี่ยงหน้า ไปเลยครับขี่ไม้ก็มีบัดนี้ ไปเลยครับ จวดเลยครับ บ่ธรรมดาเด้ครับ ให้เพิ่นไถเบิ่งครับ เพิ่นทันได้จักว่าขับรถไถมันเมื่อยบ่นะครับ เด็กน้อยมันกำลังห้าวเนาะ อ๋อ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เหลืออีกท่งหนึ่งครับ ท่งนั้น 20 ไร่ครับตัวนั้น ท่งนี้ก็ 10 ไร่ ว่าสิเอาให้มันแล้วนะครับ ให้มันแล้ว มื้ออื่นไปท่งหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งท่งหน้าบ้าน ตัวนั้น 20 ไร่เลยครับตัวนั้น มีแต่ดินทรายพี่น้อง ดินทาง อุ้ย ผานี่เหลื่อมยุบๆ ครับ เจอดินทรายเข้าไปนี่คมกริบเลยเด้พี่น้อง หญ้านี่ขาดพรวดๆ ครับ หญ้ามีแต่หญ้าแบบหญ้าหวายนะครับ ทางนี้คงเพิ่นสิฮู้จักดีหญ้าหวาย นั่นครับ จวดครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ